นักเล่าเรื่องชุมชน สนับสนุนโดย กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย กระดาษสาที่เราเห็นมีสีสันสวยงามเหล่านี้ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักเล่าเรื่องชุมชน ที่ชุมชนบ้านต้นเปาตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ผู้ที่อุทิศทั้งชีวิตให้กับกระดาษสา คุณสุดารัตน์อภิโชติกร
ทำมานับเป็นร้อยร้อยปีแล้วค่ะ ที่ได้สืบสานมาจากบรรพบุรุษเนาะดั้งเดิมทีเดียวนั้นการทำกระดาษสาของหมู่บ้านต้นเปามีแค่อย่างเดียวคือเป็นธรรมชาติไม่มีสีสัน ตอนนั้นฤดูร้อนเราก็ทำกระดาษสานั่นแหละ พอดีเอาไปผึ่ง เราก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีฝนมีลมเกิดขึ้นพอตกใส่เฟรมกระดาษสาของเรา ก็ทำให้กระดาษสาของเราน่ะเป็นจุดๆๆๆเป็นรูรูรูขึ้นมาเหมือนกับมีลวดลายของธรรมชาติที่ฝนตกใส่ และอันที่สองก็มีใบไม้มาปลิวไปถูกกระดาษของเรา อันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะแกะออกได้ ถ้าแกะออกเมื่อไหร่เนี่ยจะทำให้กระดาษสานั้นเป็นรู ก็เลยปล่อยให้มันแห้ง พอมันแห้งเราก็แกะออกมา นี่ฝรั่งหรือคนที่อื่นหรือต่างถิ่นมาเห็น เขาก็เลยพอใจและชอบใจกระดาษที่มันเป็นรูธรรมชาติ และใบไม้ปลิวใส่ดอกไม้ปลิวใส่นะฮะ ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนว่า อ๋อ กระดาษสาตรงเนี้ยมันสวย ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่เข้ามาสนับสนุน ส่งผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการเข้ามาสอนและอบรม แล้วก็ส่งเสริมในด้านของการตลาดทำให้คนนอกชุมชนและชาวต่างชาติได้รู้จักกระดาษสาของหมู่บ้านเรามากขึ้นกว่าเดิม
และนี่คือนักเล่าเรื่องชุมชน คุณสุดารัตน์อภิโชติกร ผู้ที่อุทิศทั้งชีวิตให้กับกระดาษสาบ้านต้นเปา
ใครที่อยากมาเยี่ยมชมมาแอ่วมาทำงานกระดาษสาก็มาได้นะเจ้า OTOP Village ไปแล้วจะฮัก
สนับสนุนโดย กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย